มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวเศร้าข่าวที่สะเทือนใจใครหลายๆคนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเหตุเกิดที่ลำปางค่ะเป็นเหตุการณ์ของรถตู้รับส่งนักเรียนกำลังจะไปส่งนักเรียนไปเรียนในวันศุกร์แบบนี้
ค่ะ อืม อือฮึ โอ้โฮ อืม
วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้
ค่ะ
แต่ดันมาเกิดเหตุการณ์รถพลิกคว่ำเสียหลักแล้วก็ตกข้างทางทำให้มีนักเรียนเสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บอีกยี่สิบสี่รายที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือรถรับส่งนักเรียนคันนี้เป็นรถตู้แต่ว่าบรรทุกนักเรียนมาถึงยี่สิบห้าคนค่ะ
โอ้โฮ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นะคะ เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เองค่ะ ศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง จังหวัดลำปางนะคะ ได้รับแจ้งเหตุ รถตู้รับส่งนักเรียนเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ บริเวณถนนสายลำปางไปถึงเมืองปานค่ะ ขาเข้าเมืองลำปางนะคะ บริเวณบ้านทุ่งปงเรียน ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ โดยรถคันที่ประสบอุบัติเหตุนี้นะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ พุ่งตกลงไปข้างทาง รถเนี่ยพลิกหงายท้องเลย สภาพเนี่ยก็คือพังเสียหายยับเยินทั้งคันเลยค่ะ
อืม นี่แบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งจะบอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ย คันที่เกิดเหตุนะคะ มีนักเรียนทั้งชายหญิงอยู่ในรถด้วย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บหลายสิบคนค่ะ เจ้าหน้าที่ก็รีบพานักเรียนไปส่งที่โรงพยาบาลโดยด่วน
อืมและอย่างที่บอกว่าที่น่าเศร้าเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
มีหนึ่งรายนะคะเป็นนักเรียนผู้หญิงอายุเพียงแค่ห้าขวบเท่านั้นค่ะนอนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุบริเวณท้ายรถตู้
โอ้โฮ ด้านหลังพอดีเลย
อย่างที่บอกว่าแบบ บรรทุกมายี่สิบห้าคนน้องนั่งอยู่หลัง แล้วก็เสียชีวิตเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ค่ะก็เลยใช้ผ้าขาวคลุมร่างของน้องท่ามกลางการดูแลของร้อยเวรกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลลำปางค่ะซึ่งเบื้องต้นนะคะก็พบว่าคนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุหกสิบปีค่ะส่วนสาเหตุเนี่ยก็คาดว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะเนื่องจากว่ามีฝนตกลงมาอาจจะทำให้ถนนลื่นก็เลยทำให้รถที่ขับมาเนี่ยควบคุมไม่อยู่แล้วก็เสียหลักก่อนที่จะตกลงข้างทางกลายเป็นเหตุสลดในครั้งนี้ค่ะ
อืม โอ้โฮ หงายแบบนี้เลยนะคะ
ใช่
เออ
และอย่างที่บอกนะคะที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าที่น่าตกใจของเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยก็คือรถตู้ที่เราเห็นเนี่ยนะคะบรรทุกนักเรียนมายี่สิบห้าชีวิต
โอ้โฮ ต้องแออัด
อย่างที่บอกว่าเสียชีวิตไปหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บอีกยี่สิบสี่รายค่ะโดยแบ่งเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยสิบหกคนนะคะแล้วก็แอดมิดห้องฉุกเฉินสองคนเฝ้าสังเกตอาการอีกหกคนค่ะโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีนักเรียนผู้หญิงอายุสิบสี่ปีซึ่งเป็นพี่สาวของน้องนักเรียนห้าขวบที่เสียชีวิตอยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนอกจากได้รับบาดเจ็บแล้วก็ยังต้องมาสูญ
อืม ค่ะ อืม โอ้โฮ อืม
ไปด้วยค่ะก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นภาพจำของเธอ
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ ด้านของตัวแทนสำนักขนส่งจังหวัดลำปางนะคะ
อืม
ตรวจสอบรถตู้ค่ะ ก็พบว่ามีการดัดแปลงที่นั่ง อย่างที่บอกไปรถตู้ปกติแล้วนะคะ มันจะต้องมีที่นั่งแนวขวางเนี่ยไม่เกิน สิบห้า ที่นั่ง แต่รถตู้คันนี้ได้เอาเบาะออก
ค่ะ
แล้วก็ใส่ที่นั่งเป็นที่นั่งแนวยาวไปกับตัวรถ
อืม
เออ แล้วก็มีนักเรียนถึง สิบ ยี่สิบห้า คนด้วยกัน
เออจริงๆต้องบอกว่าพอพูดว่าจำนวนนักเรียนคนที่นั่งไปยี่สิบห้าคนเนี่ยเหมือน
ถูกต้อง
feel แบบรถมินิบัสแล้วอ่ะ
มันแออัดมาก แล้วคือ
อ๋อ
เห็นภาพเหมือนกันเพราะว่าตอนเด็กๆเคยนั่งรถลักษณะแบบนี้
ค่ะ
คือด้วยความที่ที่บ้านเนี่ยอยู่แพร่นะคะอยู่ภาคเหนือแล้วเวลาจะไปโรงเรียนเนี่ยก็ต้องนั่งรถแบบนี้แหละรถตู้อย่างนี้แหละไปส่งก็จะไปส่งแต่ละคนเขาก็จะ
อืม
drop แต่ละที่แต่ละที่เขาไม่ได้แบบจุดหมายเดียวกันนะ
อืม
เออทีเนี้ยรถตู้เนี่ยเขาก็จะบรรทุกคนเยอะมากจำได้เลยว่าตัวเองเนี่ยได้นั่งท้ายคนขับด้านหลังคนขับแล้วก็เป็นเบาะที่เราต้องนั่งหันหลังชนกับคนขับอะ
ค่ะ อานั่งติดกับคนหลังคนขับเลย
เออแล้วเราก็หันหลังเข่าติดกับพี่สาวตัวเองอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยกลับไปเล่าให้แม่ฟังว่าหูยแม่มันไม่สบายเลยตอนนั้นน่ะก็เลยแบบบอกแม่ว่าเราเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนรถได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยกังวลเรื่องความปลอดภัยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรถคันอื่น
ค่ะอืม อืม ค่ะ อืมอืม อ๋อ
อืม
ก็กลายเป็นว่าได้ปรับเปลี่ยนไปอาจจะได้นั่ง่สบายขึ้น
ใช ถูกต้องมันก็เป็นที่นั่งรถตู้ตามปกติคือสิบห้าที่นั่งนั่นแหละมันไม่ได้จำนวนเยอะขนาดนี้ไง
อืม อืม อืมแล้วยิ่งเห็นบอกว่าภาคเหนือเนี่ย ทางเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายเพราะว่าเขา
มันเป็นเขา ใช่มันเป็นเขาแล้วยิ่งเวลาฝนตกเนี่ยเขาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอย่างงี้นะคะคุณผู้ชมมันจะมีคดเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วกว่าเราจะไปถึงโรงเรียนกว่าเราจะไปถึงตัวเมืองเนี่ยมันต้องผ่านช่วงเส้นทางแบบนี้อย่างน้อยก็ห้าร้อยเมตรอย่างเงี้ยมันก็ต้องผ่านอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม เออ อืม
ซึ่งต้องบอกนะคะว่าคนขับรถผู้หญิงคนนี้ค่ะอายุหกสิบปีเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ต่อใบอนุญาตขอใช้รถรับส่งนักเรียนด้วยหมดอายุไปตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาแล้วแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับว่ามีการดัดแปลงสภาพรถจริงๆค่ะ
อืม โอ้ เป็นเรื่อง เนาะ
ใช่ค่ะด้านของตัวแทนจากคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะคะเขาเปิดเผยว่าเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขของกรมธรรม์
ค่ะ
ที่ทางรถตู้ได้ทำเอาไว้ ห้าแสน บาทค่ะแล้วทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้ทำประกันอุบัติเหตุแบบกลุ่มเอาไว้นะคะมีสินไหมอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาทรวมแล้วเนี่ยก็ หกแสนสองหมื่น บาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลในวงเงินไม่เกิน แปดหมื่น บาทตามพรบรถยนต์ค่ะแต่แน่นอนว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วไม่ว่าจะเสียเท่าไหร่ไม่ว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยมันไม่คุ้มเลยมันไม่สามารถประเมินความเสียหายได้เลย
อืม เมื่อกี้พอเห็นภาพผู้ปกครองที่ไปที่เกิด เห็นภาพอุบัติเหตุ
ใช่ มันเจ็บปวดใจอ่ะอืม
ร้องไห้กันระงมเลยอะแล้วเด็กส่วนใหญ่ที่อยู่รถเนี่ยเป็นแบบอนุบาล ประถม มัธยม อย่างเงี้ย เด็กเล็กยังมีอนาคตกันอยู่เลยอะนะคะอ่ะเรามาฟังทางด้านของคนขับรถนักเรียนรถตู้คันนี้กันบ้างค่ะซึ่งเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ใช่ค่ะอืม อือหือ
แล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะว่าได้ขับรถตู้รับส่งนักเรียนเนี่ยมาจากบ้านห้วยเป้ง แล้วก็ทยอยรับตามทางจากหลายหมู่บ้านอย่างที่พี่นัตตี้เล่าให้ฟังเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ในนักเรียนในรถคันนี้เนี่ยก็มีนักเรียนที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน ไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกัน ก็คือมาจากหลายๆโรงเรียน
อยู่ในละแวกนั้นแหละเออ
ใช่ค่ะแล้วก็มีตั้งแต่ชั้นอนุบาล ประถม แล้วก็มัธยม ซึ่งเขาเนี่ยก็จะทยอยไปส่งไปจนถึงตัวเมืองลำปางเลยนะคะทีนี้เนี่ยในระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
อ๋อ
เธอก็ขับมาแล้วตอนนั้นเนี่ยฝนก็กำลังตกมาพอดี แล้วจังหวะนั้นเนี่ยก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ตัดหน้า เธอก็เลยหักพวงมาลัยหลบ
อ๋อ
ก่อนที่จะรถเนี่ยเสียหลักแล้วก็เบรกไม่อยู่ แล้วก็พุ่งลงข้างทางกลายเป็นเหตุสลดในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตด้วยนะคะแล้วก็ ยังคงเป็นกำลังใจให้กับน้องนักเรียนนะคะที่อยู่ในรถคันนั้น
อืม
ต้องบอกว่ามันเป็นฝันร้ายของเด็กๆอ๋อ
ใช่ค่ะ เออและที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะในเรื่องของรถสภาพรถเนาะ
ถูกต้องค่ะ เนี่ยสภาพรถที่เราเห็นเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีการตรวจสภาพบำรุงรักษาดีหรือเปล่าเนาะล้อเอยอะไรเอยยิ่งช่วง
ใช่ บำรุงรักษากัน อืม ใช่ค่ะ หน้าฝน
หน้าฝนแบบนี้นะคะใครที่ขับรถเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะเช็คช่วงล่างให้ดีโดยเฉพาะล้อรถยนต์ของตัวเองเนี่ยมันหนึบไหมมันติดกับถนนไหมเออ
ใช่ อืม อ่าก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ค่ะ